กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ท่านพิพัฒน์รัชกิจประการ ที่เคารพ ที่ไม่ออกชื่อไม่ได้ดร.นาทีรัชกิจประการ นะครับ ประธานที่ปรึกษาคณะ ที่ปรึกษาของรองนายกเทศมนตรี ท่าน อนุทินชาญวีรกุล และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กระผมนายสมบูรณ์เหล่าทองนะครับนายกเทศมนตรีตำบลเขาชัยสน ในนามฝ่ายจัดงาน ตลอดจนท่าน แขกผู้มีเกียรติ ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นอย่างสูงครับ ที่ท่านเสียสละเวลาอันมีค่าของท่านนะครับมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดสระว่ายน้ำ ของเทศบาลตำบลเขาชัยสนในวันนี้ครับ จากข้อมูลที่ผ่านมานะครับ ปัญหาของ ผู้เสียชีวิตนะครับโดยเฉพาะเด็กเยาวชนที่เสียชีวิตจากการจมน้ำเนี่ย นะครับปีละ ประมาณนะครับเจ็ดร้อยกว่าคน และในห่วงระยะที่ผ่านมาเนี่ย นะครับ เด็กจมน้ำมากขึ้นมากขึ้นเป็นลำดับนะครับจากข้อมูล ผมก็ได้เล็งเห็นและให้ความสำคัญ บวกกับเทศบาลตำบลเขาชัยสนเนี่ยมีโรงเรียนเทศบาลเป็นของตัวเอง ก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญเหล่านี้ บวกกับ นักเรียนที่ไปสอบตำรวจและทหารเนี่ย นะครับส่วนใหญ่จะ สอบตกภาคปฏิบัติถึงแม้จะผ่านข้อเขียนแล้วซึ่งมีภาคปฏิบัติ มีกิจกรรมของการว่ายน้ำด้วย นะครับเพราะงั้นผมก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญเหล่านี้ครับในฐานะที่เป็นเทศบาลอยู่บ้านนอกนะครับก็พยายามหางบประมาณ นะครับเรื่องการจัดการเรื่องสระว่ายน้ำเนี่ยนะครับ มาก่อสร้าง ก็ได้ นำเสนอโครงการนะครับของบอุดหนุนเฉพาะกิจ ของกรมส่งเสริม ปกครองท้องถิ่นนะครับก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประมาณ สิบห้า ล้านบาทเศษ นะครับซึ่ง ในขณะนั้นท่านอนันต์ชูโชติ นะครับซึ่งเป็น เพื่อนกับท่านอธิบดีในสมัยนั้นคือท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญวันนี้ท่านเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยแล้ว บวกกับ ท่านผู้ว่าการจังหวัดพัทลุงท่านกู้เกียรตินะครับก็ได้ช่วยกันประสานงบประมาณตัวนี้จนกระทั่งได้รับการอนุมัตินะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผมก็ได้มาดำเนินการ ก่อสร้างแล้วเสร็จประมาณ สองพันห้าร ร้อยหกสิบสาม หลังจากนั้นก็จะเปิดใช้ติดโควิดพอดีครับท่าน ก็หยุดสองปีนะครับเสร็จแล้วไม่ได้เปิดใช้ เพิ่งมาเปิดใช้เมื่อ ต้นเทอมที่แล้วนะครับเทอมหนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้นักเรียนโรงเรียนเทศบาลเขาชัยสนได้ใช้ นะครับได้ใช้แต่ยังไม่ได้เปิดใช้อย่างเป็นทางการและยังไม่ได้เปิดใช้ให้พี่น้องประชาชน ทั่วไปนะครับได้มาใช้ แต่หลังจากนี้ครับหลังจากที่ท่านประธานได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดสระว่ายน้ำแล้วเนี่ย นะครับผมก็จะเปิดให้บริการกับพี่น้องประชาชนพี่น้องประชาชนและนักเรียนทุกสถานศึกษานะครับได้มีโอกาสได้ใช้สระว่ายน้ำเหล่านี้บวกกับตำรวจทหารนะครับที่ไปสอบไปเรียนนะครับก็ได้มีโอกาสมาฝึกฝนให้มีความชำนาญทางด้านการช่วยตัวเองและการว่ายน้ำเป็นนะครับและก็ตั้งใจว่านักเรียนโรงเรียนเทศบาลตำบลเขาชัยสนทุกคนต้องว่ายน้ำเป็นนะครับนี่คือเป้าหมายของผมที่ตั้งปณิธานเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณ ท่านประธานไว้เป็นอย่างสูงนะครับที่ให้ โอกาสกับเทศบาลเขาชัยสนมาเป็นประธานในพิธีเปิด นะครับ และก็คิดว่าคิดว่า ในอนาคตนะครับถ้าหากว่าทางเทศบาลเขาชัยสนนะครับมีโครงการดีๆเพื่อให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะครับผ่านกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็คิดว่าท่านคงมีโอกาสที่จะสนับสนุนงบประมาณเพราะผมนี่มีความตั้งใจที่จะทำให้เกิดกับพี่น้องประชาชนมากที่สุดครับ บัดนี้คงได้เวลาอันสมควรแล้วครับ ก็ขอ กราบเรียนท่านประธานนะครับได้พบปะ กับพี่น้องประชาชน และทำพิธีเปิดสระว่ายน้ำเป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับผม